โอ้โห กินลุยกันจังแฮะ ซุ้มกระถิน กระถินหรือว่าพวกใบข่อยใบตะขบเนี่ยก็เหมือนอาหารเสริมที่ได้จากธรรมชาติ ลดต้นทุนนะครับผมนะ ใบบงใบหว้านะครับผม ตัดมาเถอะนะ ถ้ามีเวลานะครับผม ช่วงนี้น้ำท่วม ฤดูฝน พวกนี้จะเยอะนะครับผม ปล่อยก่อนที่เราจะให้แพะแกะเราลงสู่แปลงหญ้าไปกินหญ้าตามธรรมชาตินะ เราก็เหมือนว่าจะบังคับให้เขากินพวกใบไม้พวกนี้นะครับผมนะ เพื่อเป็นอาหารเสริมให้เขาตอนเช้าๆ จะได้อิ่มเต็มที่ บ่ายๆมาก็ออกกินหญ้าตามธรรมชาติไปนะครับผม ลดต้นทุนในการเลี้ยงครับผม แพะแกะสมบูรณ์เพราะว่าได้กินหลากหลายนะครับผม ทั้งเครือไม้ใบไม้ กระถิน ใบมะขามเทศ ใบตาขบนะครับผม ต้นข่อย ใบหว้า ต้นหว้า ใบไม้เกือบทุกชนิดครับผมกินหมด ใบสาบเสือยังกินนะครับผม แพะแกะในต้นสาบเสือเหม็นๆนะครับ คนอีสานบ้านเฮาว่าต้นอีเทิร์น ต้นอีเทิร์นนะครับผม เอามาใส่แผลแต่ยังหายนะครับผม นั่นแหละแพะแกะชอบนะครับผม กินดีนะครับผม สรรพคุณทางยาด้วยนะ ตามความเชื่อของพี่น้องเกษตรกรเราคนเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะ ก็เดินดูกันเช้าๆนะครับผมนะ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจอยากเลี้ยง ก็ลองโทรมาปรึกษาหารือมาพูดมาคุยกับผมหน่อยตามไปเบิ่งนะครับผม อยู่ข้างล่างเต็มเลยนะครับผม ที่เบอร์โทร 0898290605 0981108296 ได้ทั้ง 2 เบอร์นะครับผม พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทักทายกันไปนะครับผม ขอบคุณที่ยังไว้วางใจนะครับผม ดูแลให้เราดูแลสายพันธุ์ให้นะครับ ถือว่าง่ายแล้ว ตอนนี้ปลายฝนต้นหนาวนะครับผมนะ น้ำก็เริ่มมาก็เริ่มจะลดมั่ง ไม่รู้จะมาอีกรอบหรือเปล่านะครับผม นี่ ง่ายๆครับ อาหารลดต้นทุนสำหรับแพะแกะนะครับผม ก่อนที่เราจะเอาเข้าสู่แปลงหญ้าเรานะครับ ตอนบ่าย กระถิน ให้กินก่อนนะครับผม กินเสร็จแล้วขึ้นโรงเรือนเองนอนเองอ่ะ บ่ายๆเดี๋ยวเขาลงมาเองครับ นะครับ บ่ายๆเดี๋ยวเขาลงมาเองนะครับ มันก็ง่ายสำหรับคนเลี้ยงแล้วเราก็มีเวลาพักผ่อนนะครับผม แต่มีเวลาทำวิดีโอให้เพื่อนๆพี่น้องเกษตรกรเราได้ชมเพื่อเป็นแนวทางนะครับผม นี่ หลายๆท่านคอมเมนต์ถามไถ่พูดคุยมันมาเยอะนะครับผม แต่ละวัน ขอบคุณสำหรับการแชร์นะครับผมสำหรับท่านที่สนใจ กดติดตามไว้สามารถติดตามรับชมได้วิดีโอทางเพจ Facebook ตามไปเบิ่งแล้วก็ YouTube ตามไปเบิ่ง Official นะครับผม เพื่อเป็นแนวทางนะครับ